ได้อีกแล้วพี่น้อง โล่งเลยครับนี่ อู้ ปลา ตาย ตายพี่น้อง อู้ ตาย โอ้ ครับผม ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มารอบเช้าเลยครับ โอ้ย มานี่ก็ร้อนเลยครับผม หลังแรกก็ฟ้าวแล้วครับ ไปลุ้นไปชมต่อครับผม โอ้ ลูกน้องมาแล้วครับ บิ๊ก มานี่ นี่ลูก โอ้ย หลังสองกับฟ้าวครับ มานี่ลูก มานี่ มานี่ เร็ว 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 โอ้ย ดีใจครับ ดีใจครับ ไปพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว ไป มาเร็ว หลังสาม เขาเป็นเจ อะไรพี่น้อง โอ้ย หมด โอ้ย หลุดครับผม หลุด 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ใส่หิมทางครับ หลังสี่พอดปลาเขามุน โอ้แล้วพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ตัวปลาครับผมนี่ โอ้ หมาน หมานครับ หมาน หมาน ปลาเขามุนเบิดเลยครับ ไอ้ใส่ไงครับผม นี่ครับพี่น้องใส่งามครับ มาบ่ทันโอ้เกือบหลุดครับผม นี่หมานละครับผม ช่างหมานครับ แต้มแรกครับมาแล้วครับพี่น้อง ครับไปหลุดไปชมครับหลังต่อไปครับ หลังต่อไปครับแน่ ได้อีกแล้วพี่น้องโล่งเลยครับนี่ ปลา ตาย ตายพี่น้อง เนาะ ดีครับ จงบ่ได้โพด มาแล้วครับ2แต้มครับผม แต่ฝนตกครับใส่เบ็ดบ่ได้เลยครับ โอ้พี่น้อง ใส่เงี้ยเขียดไว้ครับนี่ โอ้ยเหลือแต่หัวครับ พันสายขึ้นมาครับนี่ โธ่ ตีผาดนะครับนี่ ตีเขียดผาดครับ โอ้เสียดายเสียดายครับมากบ่ท่าน โอ้ย สวบผาดนะครับ เอาแล้วขั้นนี้ บ่อยู่ เงียบ โอ้ยดูดพี่น้อง เสียดายครับ ไปรุ่น หลังไม้พอแล้วครับผม โอ้ตัวนี้ลึกเยอะยังเก่าอยู่ครับผมนี่ ใส่ปลาเข็งกับ เขียดหน่อยนะครับปล่อยครับ เบื้องหลังโอ้พี่น้องนี่ โอ้ โอ้ตาย โอ้ เอาเลยครับแดดเดียวอีกแล้วครับ จะใส่แดดเดียวเลยครับผม ขึ้นมาเดี๋ยวมายามนะครับฝนมันตกพี่น้อง3 แต้มแล้วครับผม แต้มแล้วครับ3แล้วครับ โอเคแล้วครับ ยังเหลืออีกหลายหลังนะครับไป หวานหรือไม่หวานโอ้พี่น้องนี่ครับผม เจออีกแล้วครับ โอ้ตาย ปลาเป็นไม่ตาย ตัวใหญ่เลยครับผมนี่ ดำมืดเลย โอ้ใส่สวยใส่สวย บ่ได้พี่น้องตาย นี่ ปลาตัวใหญ่ ถือว่าหมานแล้วครับ เอ้ย4 แต้มแล้วครับนี่ หมานครับ เบ็ด20 หลังก็ถือว่า ดีอยู่ได้ครับพี่น้อง ไปลุ้นไปเชียร์อีก2-3 หลังสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ เบ็ด20 กว่าหลังพี่น้องเบ็ดปลาอยู่4 โตครับ4 โตครับผม เพราะว่าเมื่อคืนบ่ได้ยามนะครับมันดูดหลายพี่น้อง เสียดายครับ ฝนตก ฮะพี่น้อง มือบ่หมานเนาะครับเนาะก็ถือว่าโอเคครับมีแต้ม พอกันไม่คลิปหน้าครับ หาหมองเซที่เด็ดกว่านี้ครับผม ให้ฝนมันออกซะก่อนนะครับ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม